ร้อยจัง
เดี๋ยวด้วยนะ โอ้โห เดิน
ใช่จริง
ได้โอ้ลงให้น้อง
ไปไหนอะ กินอะไร
แล้วก็ตัดลูกเออ
น้ำตาไหลเลย ตังตัง
สวัสดีค่ะ วันนี้เอาขนมมาฝากพี่ตั้ง
อ่านี่ไงนี่ไง ของภาคใต้ภาคใต้นะ
ของทางใต้ภาคไทยซื้อขนมมาฝากค่ะพี่ตั้ง
ได้
อ๋อ จากที่ไหนคะ
จากสงขลาค่ะพี่สงขลา
สงขลา
สงขลา
พี่เนตตี้ชิมแล้วอร่อยเมื่อกี้
อร่อยจริงปะเนี่ย มีดูเลสใน
ใช่ จริงจริงพี่
มีพี่ไม่งั้นมีผมให้กินทุกคนแล้วเนี่ย
นี่ค่ะ ขนมข้าวพอง
อ่า อันนี้เรียกว่าข้าวพอง
ใช่ อันนี้ใช้น้ำตาลโตนดโรยข้างบนพี่ แบบป้าเขาทำสดเลยเป็นป้าแถวบ้านทำ
ป้าชื่อว่า
ป้าใจค่ะพี่โอ้
อุ้ยรู้ชื่อ
อันนี้ขนมไดฟุกุขนมดูค่ะพี่อันนี้ขนมดู
ไดฟุกุไทยแลนด์
ไม่ไม่เหมือนบ๊วยเค็มเลยอ่ะ
ไม่พี่มันทำมาจากน้ำตาลโตนดเหมือนกัน เพราะว่าบ้านหนูอยู่ใกล้ป่าโหนดพี่
อ๋อ
แล้วก็เม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะโรยไอซิ่ง เป็นแบบของคนแถวบ้านพี่
คัดมาแล้วว่าอร่อย
ใช่พี่อร่อย
อันนี้คืออะไรนะน้ำตาลเหรอ
ใช่พี่เป็นน้ำตาลเขาเขาเขาเอาน้ำตาลมาไว้ข้างบนแล้วเขาก็โรยให้แห้งแล้วเขาก็คั่วอย่างเงี้ยพี่
ไอซิ่งไอซิ่ง
แล้วเขาก็กวาดใช
อ๋อ อ๋อ
่
คือปกติอะไอเม็ดมะม่วงหรือถั่วมันก็ต้องคั่วเกลือไม่ใช่หรอ
ใช่ อันนี้เป็นคั่วน้ำตาล เพราะว่ามันเป็นขนมหวานใช่
มันต้องหวานแน่ๆดูเน้นคำว่าหวานข้าวพองน้ำตาลตะโนด
ไม่ น้ำตาลโตนดหมดเลยพี่
คนใต้อร่อยต้องพูดว่า
ร้อยจังหู
เดี๋ยวกินไปปุ๊บคือร่อยจังหู้
ใช่ร้อยพี่
ร้อยร้อยไหนนอน
ดูเหนียวเหนียวนะคะ
ตักลมมา
หนูนั่งรถสองแถวกลับมาพี่จากใต้
ร่อยจังหู้ ซื้อก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งแล้วไม่ต้องปรุงน้ำตาลเลย
อิ่มเลยนะ
อื
texture
ม ตรงข้างหน้าก็คือหวานอยู่สำหรับคนที่ชอบกินแบบข้าวพองในกรุงเทพแล้วแบบหุยจืดจังเลยให้น้ำตาลไม่สะใจก็คือมากินของภาคใต้นี้คือหวานกัดนิดนึงก็หวานถึงตับถึงใจเลย
ใช่ จืด เพราะ
กินอันไหนต่อ
นี่
อ่
อ่า
ไดฟุ
าอันนี้เม็ดหัวครกหลาน้ำผึ้ง
โอ้โห
ใช่ โรยไอซิ่งเป็น
เขาไม่เรียกโรยเขาเรียกเกาะ
เขาใช้น้ำตาลโตนดเหมือนกันพี่ เพลิน อย่ากินเยอะ เดี๋ยวตัดขา
เป็นแผลตรงไหนอะหายากเลย
ไม่หาย
อืม
กินเพลินไงพี่
ในถั่วนี่มีถั่วด้วยนี่
มีแต่น้ำตาลนะ
เออมี อุ้ยถ้าคนชอบกินหวานก็อร่อยนะ
ใช่แบบเป็น snack
นี
เคี้ยวเพ่ ลินใช่
คุณอาจจะไม่สังเกตว่านี่คือถั่วนะคะเพราะว่าน้ำตาลปกคลุมเอ้ยแต่พี่ตังชอบกินหวานเนี่ย
ใช่ หนูบอก ใช่หนูบอกเขาว่า
แต่มันจะมันๆนะ
โอ้โห โอ้โหทีเนี้ย
พี่กัดน้ำตาลเปล่าหรือเปล่าพี่
โอ้โห
หวาน
เอาน้ำกลัวปากนี่คือกินน้ำหวานลงไปเลยนะ
อันนี้เป็นขนมดูแต่มันไดฟุกุไง
อันนี้กระปุก เดฟุกุไทยแลนด์
ขนมดู
ขนม
นี่ไหน present เป็นคนใต้หน่อย present เป็นปะ
อันนี้นะคะก็คือว่าใช่ใส่ข้าวค่ะได้เหมือนกันเออ
ข้าวเหนียวกับแป้งมัน
เอานี่ก็รู้เรื่องนี่คนใต้เหมือนกัน
มัน
กินมาแล้วหมดตุงเลย
ใช่ แล้วก็เขาก็ใช้แป้งค่ะ พี่เคลือบให้มันแบบไม่ติดมืออะไรแบบนั้นเลยค่ะ
แต่จะแป้งติดนิ้ว
เนี่ยแต่ไม่เอ๊ะ
อุ้ยแต่นัตตี้กินหมดถุงแสดงว่าอร่อย
อร่อย
พี่พี่อะ
เฮ้ยเฮ้ยกินดีนะ
พี่อะสูตรเยอะแป้งเข้าจมูก พี่ระวังผมค่ะ ข้างในก็เป็นน้ำตาลโตนดเหมือนเดิมค่ะ ใช่
ใช่ อันนี้
อร่อย
มันมัน
นุ่มมันนุ่มกว่า
มันเหมือนไอ้ตรงกลางของขนมใส่ไส้อุ้ยแต่หวานอยู่นะ
มันคือน้ำตาลพี่
เพราะมัน น้ำตาลโตนดเหมือนเดิมค่ะพี่
เฮ้ยอันนี้อร่อย
แต่อันนี้อันไหนหวานกว่ากันพี่
อันนี้หวานสุด
อืม
แต่ไม่ได้เป็นคนกินหวานเนี่ยก็เลยรู้สึกแบบโอเค
อืม
อันนี้ของฝากจากภาคใต้
ที่สงขลาค่ะพี่
พี่ตังมีของฝากเหมือนกัน
ไปพี่กลับ
เฮ้ยกลัวมากเลยอันนี้คือของหวานจากภาคใต้
นั่งดิ
ใช่
ใช่
อันนี้ก็ใต้เหมือนกันแต่ว่าเป็นภูเก็ต
ค่ะ อ่าจังสั้น
เชื่อใจได้
โอ้ยเฮ้ย เหมือนกันเลย
เหมือนกันเลยกินอันนี้ดีกว่า ตอนแรกหนูเนเอามาก็แบบเฮ้ยบ๊วยเหรอวะอ๋อเหมือนบ๊วยของพี่ตังเลย
ตายละคือน้ำลายรอเลย ไป โอ้รีบจังเลยเราอ่ะ ไม่รอเลย
อืม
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 ของฝาก
อืมเอ้ยเปิดกัดไปก่อนเลยดิกัดยัง
ยังโอ้
กัดดิ โอ้โห
โอ้
เค็มมากเลยอ่ะพี่น้ำลายหวาน
อืม อืม
อืม เป็นไง ของฝากจากภูเก็ต
โอ้โหเปรี้ยวอ่ะ
เปรี้ยวเหรอ
เปรี้ยวไอ้จะรัวเลยกู
คือประเด็นคือพี่ตังอะไปภูเก็ตใช่ไหมเราก็รู้สึกว่าแบบเหมือนมันมึนๆเมาเมาๆแดดอย่างเงี้ยอยากหาอะไรเปรี้ยวๆกิน อยากกินบ๊วย
อืม
อืมนี่ไม่เปรี้ยวพี่
ก็เลยซื้อบ๊วยยี่ห้อนี้มาทุกคนคิดว่ามันคงเปรี้ยวๆเค็มๆกัดไปอื้อหือเค็มยันไต
อืมพี่พี่กินเล่นเหรอคะช่วงนี้
ใช่ก็เลยมาฝากน้องๆ
โอ้นี่ไตกระโดดมาเต็มเลยนะ
โอ้ยน้ำตาไหลเลยเหรอ
ไม่อยากเปลี่ยนฝั่งเลย ให้มันดูดไปไม่จบ
มันเค็มจริงทุกคน
ยังไม่หายครับ
กระพุ้งแก้มชาเลย
คือสำหรับใครที่รู้สึกว่าแบบสิ้นเดือนไม่ค่อยมีอะไรกินนะคะ ก็ซื้อบ๊วยยี่ห้อเนี้ยคลุกกับข้าว อมวันนี้นะคะ เค็มถึงปีหน้า สวัสดีค่ะ
กำลังง่วงอยู่พอดี
พี่ตังมีของฝากจากภูเก็ต กินบ๊วยไหม กินได้
ต้องเคี้ยวด้วยเดี๋ยวเค็มเคี้ยวด้วยนะ
น้องเปา
ได้เคี้ยวยัง
ครับ
น้องเปา
ท้องเสียขึ้นมาทำไงนะ
ไม่เสีย
เสาร์นี้ผมมีแข่งนะ
แค่แค่ต้องตัดไตไปข้างหนึ่ง
โอ้โห
เคี้ยวยัง
เที่ยวแล้ว
เออ
อร่อยมากพี่ขอพี่ตังนึกว่าพี่ตังไม่ให้เมื่อกี้
ได้ เอาให้น้องๆเลยอ่ะเร็ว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 เนี่ย
ไปไหนอ่ะ ช้าก่อนช้าก่อน
ไปไหนอะ
กินอะไรกันฉี่
น้องแก้มน้องแก้ม
ไปน้องแก้ม ฉี่พอดีเลย
ชิมก่อนชิมก่อนจะอร่อย
ดูท่าจะง่วงนะ อันนี้คือไม่ได้แกล้งเลยนะ ซื้อยังไงเป็นอย่างนั้นเลย
ตัดเลยเอาเข้าไปที่เอาเข้าไปก่อนแล้วก็ตัดเออ
กัดกัดจะมันจะช่วยถ้ากัดมันจะหวานลงน้องแก้มต้องกัด
ดูไหวไหม
เอาทำยังไงนะน้องเมย์มาโชว์ให้ดูหน่อย
น้อง น้องแก้มต้องกัด
แบบกันแล้ว
อุ้ยตายไปก่อนนะ
ไหวไหม เหลือเหลือสองเม็ด
ใช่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 
น้ำตาไหลเลย ขอสามคำให้กับบวยเค็มนี้ เค็มมาก
สองคำ
มาก อ๋ออานาตี้ขอสามคำให้กับบวยเค็มนี้
โคตรเค็มมาก
โคตรเค็มมาก
นี่ยังไม่กล้าเอาออกเลยนะเอ้ย
เอายังอมอยู่อีกเหรอ
ถ้ามันอยู่ที่กระพุ้งแก้มเอาเอาออกมาก็ปี๊ดเลยนะเนี่ย
โอ้ อุ้ยเอา
ครับ
มีของฝากจากภูเก็ต นี่คนละเม็ด
รอครับ
ดูซิว่าเติ้ลลิ้นจระเข้จะรู้สึกไหม
เคี้ยวเลย ถ้าไม่เคี้ยวมันจะเค็ม
หมดแล้ว
ได้แล้วอีเติ้ลไม่รู้สึก
คือน้ำลายหวานนะ
ก็อร่อยดีเค็มๆหวานๆ
อร่อยปะ
เค็มปีเลย
เฮ้ยแต่หน้ามันไม่ออก ให้สามคำกับบ๊วยเค็มนี้
เค็ม
อันที่มาให้
เค็มเกินไป
เตือนสุดท้าย
อยู่เลย
นัตตี้บอกว่าเสียดาย
แล้วมันอ้าปากเลยนะ
อืมที่เม็ดเมื่อกี้กว่าจะหมด
แต่เขาบอกว่าเม็ดที่สองจะดีกว่า
ใช่เหรอพี่
ใช่
อืม
อืมนี่คืออร่อย
หลักการพี่ใช้ไม่ได้
เติ้ลมาแล้ว
แต่ชาเฉยลิ้นชาแต่ไม่ไม่ไม่
อ๋อ
คือมันไม่ได้แค่เค็มอย่างเดียว
รู้สึก
มัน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 เค็มแบบพูดแบบต้องเค็มอยู่นั้นน่ะ
คือเหมือนแบบเป็นบวยตะโกนอะแจ๊มแล้วเขาเขียนว่าอะไรรู้ป่ะ บวยเค็มต้นตำรับแห่งความอร่อยอร่อย
อร่อย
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 คุณสมบัติของบวยช่วยขับเสมหะแก้
โอ้หายเลยนะเนี่ยอันนี้จริงนะเนี่ยอันนี้จริง
อันต่อไปแก้กระหาย
โอ้โหหิวยิ่งกว่าเดิม
ช่วยให้กระชุ่มกระชวยอ่ะได้อยู่
มีมีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหม
ช่วยให้ทานน้ำได้มากขึ้น
เออที่ขับขับรถอยู่นี่ตื่นเลยนะเนี่ย
ใช่ เออ ใครที่ง่วงคือแบบตื่นจริง ไม่ต้องอมทางเม็ดนะ ตอนที่ตั้งกินนะกัดแค่แบบเสี้ยวหนึ่งอะ
นิดเดียว นิดเดียวพอ
ตื่นแล้วอะเค็มจนหน้ายู่
ไปกิฟเลยไปกิฟ
อะไรนะ